สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Kru Jai จะพามาแกงบวบค่ะ แกงบวบเพราะช่วงนี้บวบหวานอร่อยมาก แล้วก็แกงบวบใส่หมูนะคะ อันดับแรกก็คือพอน้ำเดือด Kru Jai ก็ใส่พริกค่ะ แกง ใส่พริกแกงลงไปนะคะ แค่นี้วันนี้ไม่ใส่พริกเยอะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ พอเขาเดือด Kru Jai ก็ใส่หมูลงไปค่ะ นะคะ โอ้โอ้หมูแช่แข็งนะคะ ก็เอาออกมาละลายแล้วก็เอาใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ ต้มนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนหมูเปื่อยนั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือต้นหอมผักชี วันนี้จะแกงใส่ต้นหอมผักชีนะคะ ก็ต้มต้มรอเวลานะคะ ต้มรอเวลาให้เขาสุกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาฝาหม้อมาปิดนะคะ ค่ะเพื่อนๆเมื่อหม้อเดือดแล้วนะคะ Kru Jai ก็จะใส่บวบลงไปค่ะ บวบนี้เป็นบวบงูกับบวบหอมนะคะ ใส่ลงไปกินวิตามินค่ะ แล้วก็รอให้บวบเขาสุกค่ะเพื่อนๆ ปิดฝาค่ะเพื่อนๆเมื่อเดือดพลัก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 แบบนี้แล้วนะคะ บวบสุกแล้ว หมูสุกแล้ว หมูเปื่อยแล้ว แล้วก็ อ่า ชิมรสแล้วเรียบร้อยนะคะ Kru Jai ก็จะใส่ใบแมงลักค่ะเพื่อนๆนี่ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักเข้าไปนะคะ เพื่อความหอม ใส่ใบแมงลักแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ ก็ปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ Kru Jai จะปิดไฟเลยนะคะ นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ผักจะเขียวอร่อยค่ะ ชิมรสแล้วนะคะ หอมใบแมงลัก ค่ะเพื่อนๆ Kru Jai ขอฝากคลิป แกงกระดูกอ่อนหมูใส่บวบค่ะใส่ใบแมงลักผักอีตูกับต้นหอมผักซี่จ้า ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานที่สำคัญก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อจ้ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ